สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับวันนี้เรามาพบกันช่วงเย็น นะครับของทุกวันนะครับถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรเราก็จะกลับมาพบกันนะครับเวลาเดิม นะครับวันนี้เปิดตัวด้วยล้อตัวแรกเลยนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อตัวหายากนะ นะครับแต่ก่อนอาจจะหาไม่ยากเท่ากับตอนนี้ตอนนี้หายากนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Toyota Yaris ที อาร์ ดี หรือ Line Vios Turbo นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบหกนิ้ว นะครับเป็นล้อขอบสิบหกนิ้วนะล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อก้านเยอะ นะครับลายเหมือนเทอร์โบนะครับก้านทีที นะครับตัวนี้ขอบล้อนี่กว้างอยู่ที่หกนิ้วครึ่ง นะครับตัวนี้เป็น Yaris ที อาร์ ดี นะครับอ่าก็จะเป็นลายเดียวกับ Vios Turbo แหละนะครับต่างกันที่ความกว้างแค่นั้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับโตโยต้านะนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบหกกว้างหกนิ้วครึ่งเมื่อกี้ที่ให้ดูข้างหน้าแล้วล้อตัวนี้ผลิตนะครับเมื่อเดือนสิงหาปีศูนย์แปด นะครับออกัสเห็นไหมครับศูนย์แปดวันที่ผลิตล้อมีนะใครว่าไม่มี นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับผมล้อแท้นะนะครับ สวยงาม นะครับ ล้อตัวนี้นะครับณปัจจุบันนะครับก็ยังมีลูกค้าถามหาอยู่เช่นเดิมนะครับล้อผมไม่มีนานมากนะเพิ่งได้เข้ามาชุดหนึ่งนะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับทั้งชุดล้อพร้อมยางราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเน้นสีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะระวังโดนแอบอ้างนะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรนะติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากล้อตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ